แพร่กันบ้างค่ะคุณผู้ชมที่แพร่นะคะบางคนบอกว่าเป็นจังหวัดเป็นทางผ่าน แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าแพร่เองถือว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ค่ะ ล่าสุดจังหวัดแพร่นะคะมีการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน One Day Trip ค่ะ 9 ตำบลในอำเภอลอง กิจกรรมวิถีเมืองลอง เส้นสายลายศิลป์ถิ่นเมืองลองค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมทางด้านของนายอนันต์สีแดงผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะคะ เปิดกิจกรรมเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน One Day Trip ตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ ที่เริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดในวันเดียวกันก็คือมีเวลาเที่ยว 1 วัน 1 วันก็เที่ยวได้นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมย่อยของกิจกรรมวิถีเมืองลอง เส้นสายลายศิลป์ถิ่นเมืองลองค่ะ ภายใต้โครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และพัฒนาการตลาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืน กิจกรรมหลักนะคะ พัฒนาอัตลักษณ์วัฒนธรรมสู่เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ประจำปี 2566 ค่ะ เพื่อจะเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาประเพณีวัฒนธรรม และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ โดยเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชนใน 9 ตำบลค่ะ ในพื้นที่อำเภอลอง ประกอบไปด้วยตำบลบ้านปิน ป่ากลาง บ่อเหล็กลอง เวียงต้า ต้าผาหมอกนะคะ ห้วยอ้อ แม่ปาน ห้วยหัวทุ่งนะคะ แล้วก็ตำบลทุ่งแหลงค่ะ
ครับ สำหรับ One Day Trip เนี่ยนะฮะตำบลห้วยอ้อนะครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับได้แก่นมัสการพระธาตุห้วยอ้อ ชมพิพิธภัณฑ์พระเจ้าพระโต้ พิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปที่สำคัญ ชมภูมิปัญญาการทอผ้าที่พันษาผ้าตีนจก ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์สักการะพระพุทธที่สำคัญวัดสะแล่ง และก็วัดแม่ลานเหนือ รวมไปถึงนะครับการเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนครับ
ค่ะ นี่จังหวัดแพร่